คือเราจะออกไป casino กันนะจ๊ะ
Merci beaucoup, bonne soirée.
W เขามีงานกอล์ฟนะคะ ก็จะเป็นโรงแรม ดีเนาะดูดิ เป็นโรงแรมก็เล่นกอล์ฟเล่นอะไร มีความสุข มีก็ร้านอาหารตรงนู้นก็มี คือคนอยู่เยอะมากอะขอบอกทางนู้นอีกนะคะ แล้วก็ทางออกไปอีกอะ นางด้วยก็เตรียมไป casino นะจ๊ะ คนดูแลคือเนี่ยยังเป็นบ้านอย่างนี้เลย ในรถบิลลี่ ไปเตรียมเที่ยว นี่ยามเย็นนะจ๊ะ
Tournez à gauche.
ไป
Puis tournez à droite sur avenue du Golfe.
เดินทางไป casino จ้ะ ทำไมไม่ไปตรงเนี้ย
De quoi?
มีไวน์มีแชมเปญอ่ะ ฮะ ถ่ายหลังโรงแรม มีแบตมีอะไร มีกอล์ฟมีแบตอะไรนี่อะไรที่เล่นแบตไม่ใช่หรอ ไม่ได้เดินมาเล่นเนาะดูต้นแอปเปิลเต็มเลย คือแอปเปิลจ้าไม่ได้มาดูหลังโรงแรมเนาะหลังโรงแรมนะจ๊ะ คือพูดซ้ำอ่ะ ไปเลยไปเลย คืออยากยืนถ่ายรูปอ่ะ มันสวยดูดิ แล้วเป็นดอกไม้ อุ้ย ถ่ายได้ไหมที่รักคือเราต้องถ่ายนะจ๊ะ มันสวยจริง ๆ อ่ะ ต้องรีบๆนะ เพราะว่าเดี๋ยว casino มันจะปิด ก็เป็นถนน ลงเขานะจ๊ะ เนี่ย เนี่ย ก็ไปทางนู้น ทางนู้น ทางนู้น แล้วก็เราพักอยู่ตรงนู้นเนี่ย บนเขานู่นน่ะ ได้ถ้าไม่ถ่ายตัวเอง นี่นะคะ แล้วโรงแรมมันอยู่ข้างหลังเขาอะ แล้วดูดิ คือสวยมากอะ เนี่ย เมื่อกี้เราลงไปถ่ายเห็นไหม คุณบิลลี่นะจ๊ะ วันนี้คุณบิลลี่แต่งตัวดีนะจ๊ะ เลิศเนาะ บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรที่เรา
Tournez à gauche sur avenue du Bois de la Fête.
อยากรู้อะ อยากเห็น อยากอะไรก็ทำไป
Puis tournez à droite sur avenue du Golfe.
โอ้ยเสียว เฮ้ยม้า ถ่ายไหม โอ้ <laughs> จอดก็เสียเวลาไป คือทางเขาซับซ้อนมากอะแล้วตรงนี้อีกอะ
Tournez à droite sur avenue du Golfe. Puis serrez à gauche vers
ว้าว นี่อะไรตุอะไร
Michel d'Ornano.
ไปเถอะละ
Kilo, one.
คือโรงแรมเมื่อกี้40 ยูโรแต่เราไปอยู่คืนละ500 ยูโรไงเนาะแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยไม่ได้บอกว่าลองดูแบบมาเช่าอยู่เนี่ย วันเดียวเองเนาะ2 วันตังค์หมดพอดี <laughs> รวยๆแล้วค่อยมาเที่ยวรอร้านอาหารอะคิวยาวเลยอะดูดิ ดูดิอีกแล้วอย่าพูดคำนี้
Dans 100 mètres. Tournez à droite.
ค่ะ คือหลุยส์วิตตองต้องทำร้านแบบเนี้ย คือหลุยส์วิตตองมาอยู่ตรงนี้ก็ต้องทำเป็นแบบเหมือนให้เหมือนกัน เมลี่กำลังลงไปถามที่จอดรถ casino
Démarré ce matin, j'ai pas répondu. J'ai ouvert.
เราก็จะมา casino กันนะจ๊ะ เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ คือสวยมากอ่ะ นี่นะคะกระเป๋า ดูเมืองดิ แสงสีและสีวิไล ชอบไปเที่ยวแทบทุกที่ เราต้องถ่ายก่อนนะเพราะบินนางชอบแบบเร็วๆเร็วๆอย่างเงี้ย ถ่ายได้ไหมทีรัก คือดีอ่ะดูดิ ไปได้เอาการ์ดมาไหมอ่ะ นาง18 ปีแล้วนางก็นี่ได้ คือเลิศเนาะ
Il est ancien.
เราจะขึ้นไป casino กันแล้วนะจ๊ะ มา casino สวยมากเลยอ่ะแอบถ่ายก่อน เลิศมากอ่ะดูดิ คือสวยมากจ้ามี แอลกอฮอล์ล้างมือนะจ๊ะ คือสวยอ่ะดูดิ คือหรูมากอ่ะแอบถ่าย อาจจะถ่ายได้มั้งเห็นเขาแบบชิลๆเนี่ย คือสวยมาก
Pour aller au Mobile.
คือผมไม่สนใจเลยเราถ่ายรูป เขาให้ถ่ายมั้งเนี่ย เราจะมากินข้าวก่อนนะคะ นี่ชุดมา casino แล้วเนี่ย เป็นอ้าวเชอรี่จะไปไหนอะ อ๋อกินข้าวก่อนเหรอ อาหารนะจ๊ะ ร้านอาหารใน casino คือสวยอ่ะดูดิ คือรูปพวกดาราที่แบบมาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า น่ากินมากอ่ะขอมาเสิร์ฟ รอแบบให้เขาจัด รอให้เขาจัด อาหารจัดโต๊ะให้ ใช่ไหม รอคิว ไวโอลีนะจ๊ะร้านอาหารเนี่ย เราก็มากินนะคะ ก็โอเคเนาะอ๋ออยู่ได้โต๊ะเบอร์18นะจ๊ะ เดี๋ยวเสร็จเราก็จะไปซิโนเบาๆนะจ๊ะเหมือนคนรวยเนาะ ไม่อยู่ แก้วเบาๆนะจ๊ะขนมปังแล้วก็ถั่วมาให้กินนะคะคือตาม casino อ่ะจะต้องให้กินถั่วก่อนอ่ะ นะจ๊ะ เราพักที่โรงแรมอ่ะ เขาจะให้มา2 ใบเนาะ หรือ3 ใบปุ๊เป้ด้วยไหม ขอให้มา2 ใบให้เราไปกินแชมเปญกับไวน์นะใน casino นะ ใช่คือฝรั่งเศสอ่ะ เวลาเราสั่งอาหารใช่ไหม เขาจะมาส่งให้ทีเดียวเลยมากี่คนเงี้ยมันก็ส่งทีเดียวเลยเสิร์ฟทีเดียว คือบิลลี่เวลาไปไทยจะถามว่าได้กินทีเดียวไหมของอะไรเงี้ยมันก็ต้องตามทีละอย่างทำทีละขั้น ถ้าบิลลี่สั่งกะเพราอ่ะอยู่ได้ทีเดียวอยู่แล้ว มาแล้วจ้าอาหารของเรานะจ๊ะ นี่นะจ๊ะคือมันฝรั่งอีกแล้วอะ5 วันแล้วของมันบิลลี่เป็นสเต็กเนื้อของเป้ชื่ออะไร เอา
ดาร์บี้เบอร์เกอร์
คือนี่นะคะภาพโฟโต้ของเขาเราก็ปิดมาตรงนี้ ครีมแล้วก็ คือครีมราดเนื้อใช่ไหมจ๊ะ
Hmm.
ราดเลยเหรอ
Hmm.
เอาครีมมาราดเนื้อนี้ เอาง่ายๆอ่ะ ของเราอ่ะก็คือพริกป่นอ่ะ คือไส้เยอะมาก
พระเจ้า อร่อยมาก
เหรอ เดี๋ยวเรามาชิมนะ คือเนื้อนุ่มมากอ่ะ
Hein?
อ๋อ
คือเนื้อนุ่มมากอ่ะ มันฝรั่งก็อร่อย สุดยอดนะจ๊ะ กินหมดน่ะ ปกตินางกินไม่หมดไง แล้วเราก็มากินกันนะ คือเนื้อนุ่มจริง
แบบ มาแต่งตัวเหมือนผู้ดีแต่มากินแบบอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
เนี่ย
ไม่เป็นไร อุ้ยคนนี้ไออ่ะ
ที่เปอะที่มูก
คืออีกคนไออีกคนสั่งขี้มูกอ่ะ คือมันฝรั่งอ่ะต้มทั้ง ทอดทั้งเปลือกอ่ะ มาหั่นข้างนี้ ชิ้นใหญ่ปะ หั่นไหม อันนี้อยู่สั่งเบิร์บอะไรเหรอใช่ไหม
Babette.
แว่นตก คือแบบ ป้ามองวิดีโอแล้วนั่งเสยผมอยู่คนเดียวเหมือนส่องกระจก อ่ะ
Tu sais, quand tu dis Babet, ça me fait penser aux langues de bœuf. T'inquiète pas.
อร่อย คือมันมองไม่เห็นเนาะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แม่กินหมดนะ หมดแล้ว เหลือของเรา ป้ากินเงี้ยชอบนะ
Pas cuit comme ça.
อ๋อนี่ก็รูทนะแดงนะ
C'est bien avec.
มันก็แดงนะเนี่ยคุณเลยรูทเนี่ย
Eh, voici monsieur. Merci. Je vous en prie.
นี่บิลลี่เอาไวน์แก้วที่สอง ฝรั่งเขาชอบกินไวน์ ข้างโต๊ะ ไทยก็กินเหล้า แว่นจะตกอ่ะ เอาแว่นออกอ่ะ คืออร่อยมากครีมอ่ะ น้องครีมอะ สวัสดีค่ะขอตัวไปกินก่อนนะคะ
Les gens du Bangladesh pour travailler.
Avec Huawei, mais
Merci.
Merci ก็ same หน่อยนะถ้าสั่งเป็นเซตใช่ไหมคะมันก็จะมีของหวานมาให้ เป็นไอติมใช่ไหม คือของหวานที่นี่มันจะเป็นไอติมแบบไอติมแข็งอะไอติมขนมอะไรอะ
C'est un éclair.
เขาเรียกไอติมแหละคอมังจะเป็นเหรอชลี
Éclair.
เอา เอเคียเอแคร์ เป็นสองชั้น
Chocolat, c'est comme les
คือมันอร่อยนะเป้
burgers, comme la viande.
มันช็อกโกแลตข้างใน
Mm.
แล้วก็ข้างบน เป็นช็อกโกแลตใช่ไหม แล้วนี่อะไร
Mm.
นี่อะไร
Chocolat. Ça, du coup,
อัน นี้ช็อกโกแลตอันนี้โกโก้
oui, fraise.
บิลลี่นางจะสอนกินนะว่ากินไงเป้เอาสตรอเบอรี่ไหม
Mais coupe, coupe. Prends un bout. Au moins ça.
คือไม่ถนัด อ่ะขอตัว
Mais avec, ça se mange avec.
ไปกินก่อนนะคะ ข้างบนมันเป็นเหมือนโกโก้ไหมมันกินคือข้างบนมันไม่ค่อยช็อกโกแลตขมมากอะแต่ข้างล่างมัน เป็นแผ่นๆเนี่ย
Ici, c'est que du chocolat.
แผ่น กรอบๆอ่ะเนี่ยมันเป็นสองชั้นซ้อนนะ
Tout est du chocolat.
อันนี้เป็นเหมือนไอติมข้างล่างที่เป็น สองชั้นอ่ะ เป็นช็อกโกแลตแท่งอ่ะ อร่อยดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเข้าคาสิโนต่อ คือดูดิ casino นะจ๊ะ นี่ เมื่อกี้เราไปกินร้านนี้มา จะเข้าห้องน้ำอ่ะดูสิขนาดเข้าห้องน้ำนะ คือสวยมากอ่ะ คือออกมาร้านอาหารแล้วเดินเข้าห้องน้ำอ่ะ ไปถามเขาห้องน้ำโหขนาดหาที่เข้าห้องน้ำฮะ เขาบอกว่าอยู่ตรงไหนอะ
ไปขวางทางเขาเขากำลังเดิน
ถามห้องน้ำอยู่ไหน คือแค่ห้องน้ำอะดูดิ หาไม่เจอ อะ นี่เจอห้องน้ำแล้วอยู่ใต้บันได เจอห้องน้ำแล้วอะ เลิศเนาะ ห้องน้ำฝรั่ง ห้องน้ำ casino นะคะ 18 ยูโรนะจ๊ะ casino นะคะ คือเยอะมากอ่ะ คนอ่ะ 88 ยูโร อุ้ยมิลลี่ให้แม็กซี่นะที่ให้50 ยูโรนะคะ เล่น casino เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นนะคะ เดี๋ยวปิดจมูกก่อน วันนี้สามีใจดี นางพามากินร้านอาหารแล้วก็พามา casino ด้วย คือมันสวยจริงๆอ่ะ ใหญ่มากอ่ะ casino อ่ะ ดูดิ คือมันใหญ่ไปถึง คือมันเดินเดินให้ทั่วนะ
De quoi?
กั้นแล้วตั้งแต่มันมีโควิดไง เนี่ยทำเป็นกระจกกั้น เดี๋ยวชองแช่ก่อน เล่าอ่ะ ดูดิ เลิศมากอ่ะ ขอบอก นี่นะคะ โลเป๊ะ กดผิดหรือเปล่า winner ชนะเงินเยอะๆเด้อ เนี่ย ให้แจ็คพอตสักแตกสักทีสิอากง นี่มีคนแจ็คพอตแตกแล้วอ่ะ แล้วก็มาเล่นตรงนี้
กดได้ไหมอ่ะ
มา casino เนาะ คนเยอะนะจ๊ะ คือบัตรมันใช้งานไม่ได้อ่ะ บัตรมันใช้งานไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวต้องไปรอคนมาทำให้นะคะ เล่นปลา
Patrz, ta wygrała.
แค่นี้หรอ เท่าไหร่อ่ะ
Non, il me fuit. Alors attends.
ฟรีตรงไหนก็มอง ฟรีตรงไหนอ่ะ มันล็อกอ่ะ
มี
สปีดนี่
คนได้แจ็คพอต
เมื่อไหร่เราจะได้แจ็คพอตอ๋อ นี่เขาเล่นฟรีให้ อ๋อ มันเล่นฟรีให้ใช่ไหม
Catamelone.
เออ
วะ
คือนี่มันตู้นี่มันเสียไง เองนะเล่นฟรีอ่ะ โอ้ โห หมุนตั้งนานนึกว่าวินเยอะ 16 ยูโร มารอเอาแชมเปญนะคะ เลิศเลิศนะจ๊ะ บิลลี่มารอเอาแชมเปญ คือเสามันดีอ่ะ สวยแชมเปญนะคะ นี่ให้ตั๋วเรามากินนะคะ แชมเปญไปหาที่กินนะคะ แม่หิวแล้วเป้ เออไม่ต้องหรอก ไม่ เออ ปิดกระจกก่อนกับบิลลี่ กลับแล้วนะจ๊ะ คือได้เท่าทุนอ่ะ 50 ยูโร ตีหนึ่งเนาะตีสองอ่ะตีหนึ่งตีสอง ปิดตีสาม ปิดตีสามนะจ๊ะ มา จ้ามานี่ ดูบ้าน พาดูบ้านดูเมืองกลางคืน ถ้าถ่ายตรงนี้ไหม คือเพิ่งจะได้เอาหน้าต่างออก ตีหนึ่งแล้วเนาะ ที่นี่จ้านะจ๊ะจะพาชม ดูถ่ายรูปด้วยนะ ไปตรงหลุยส์วิตตองไหม ว่าเรามี ชื่ออะไร คือสวยมากอ่ะ อุ้ยนี่ ออกจาก casino เด้อจ้ะ คือแบบได้เท่าทุนอ่ะคิดว่าจะแจ็คพอต เนี่ย casino นะจ๊ะที่เราไป คือสวยมากอ่ะ มันกำลังไม่มีรถอ่ะ คือวัยรุ่นมา casino ดึกๆอ่ะเยอะมากเลยอ่ะ ต้องถ่ายให้คุ้ม พรุ่งนี้เราจะกลับแล้วนะจ๊ะ พรุ่งนี้เราก็กลับปารีสแล้วจ้า อุ้ย บิลลี่เนี่ยจริงๆเลย เนี่ย ต้องเอาให้คุ้มเลยอะเยอะๆเลย เออ ตอนนี้รู้แล้ว มีเวลาก็จะมาเมืองนี้แหละใช่กลับโรงแรม คือ casino นะคะ เราเล่นได้แต่ว่าเราอย่าติด
Tournez à gauche sur rue Montepiron.
เขามาเล่นแบบเอาความสนุกอะเนาะ แต่ที่นี่เขาเล่นแบบไม่ได้แบบเอาจริงเอาจังเนาะ เล่นแบบสนุกคลายเครียด แล้วเขาก็จบ แล้วก็จะมีบาร์แบบ นั่งเล่นหวยออนไลน์ คือนั่งเล่นหวยถูกกฎหมายอะไรเงี้ย ว่างๆกินกาแฟกินอะไรมีม้า เล่นม้า แข่งม้านะไม่ใช่เล่นม้า คือสวยมากอะ ที่เราคืออยากสเตย์อะแล้วถ่ายอะ บิลลี่รอ ออกจาก casino นะจ๊ะ นี่น่ะ เราเข้าไปเมื่อกี้นี้ คือใหญ่มากนะคะ ใหญ่แล้วก็สวยด้วย คือต้องถ่ายเยอะๆ จริงๆ เนี่ย ไฟกลางคืน คือผู้สูงอายุอย่างเงี้ย ก็มาเยอะนะ วัยรุ่นก็มาเยอะ โรงแรมที่เราไปอ่ะ มืดไหมล่ะ กูแค่นิดหนึ่งพอลงกลางคืนอ่ะ ทางเข้าโรงแรมอ่ะ ไปเลยชลี คือว่าจะลงนะขี้เกียจอ่ะนะโรงแรม ถึงแล้ว กลับจาก casino นะจ๊ะ เงียบๆเนาะ คือที่นี่เขาอยู่แบบเงียบๆอ่ะ มีตู้เย็นนะ คือตู้เย็นเขามีแบบที่ล็อกกุญแจด้วยจ้า นี่ น้ำ7 ยูโรนะจ๊ะ ก็ล็อกไว้ จาก casino นะคะ ตี 1กว่า พากันไม่หลับไม่นอน อากาศร้อน แล้วก็4 ทุ่มมันก็ไม่มืดนะ อะไรที่รัก ยูจะนอน อ๋อ เรามากินน้ำชานอน คือน้ำชาทำให้นอนเหรอ อ๋อ น้ำชาก่อนนอน คือจะกินน้ำชาอีกเหรอ คือหอมมากเลยอะ ฮะ